ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะผมก็จะมารีวิวปืน Type ยี่สิบ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดปืนเบื้องต้นกันก่อนนะครับ โดยรายละเอียดปืนเบื้องต้นเนี่ย rank นะครับปลดล็อกอยู่ที่ rank สามสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ damage เนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบสี่ นะครับ แล้วก็ damage ต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ fire rate เนี่ยจะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับ ยิงได้ สอง โหมดนะครับ มี auto แล้วก็ semi บรรจุกระสุนได้ สามสิบ แล้วก็แม็กสำรองอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นัดนั่นเองนะครับ ส่วนข้อดีของปืนนี้นะครับ มันเป็นปืนที่ยิง สี่ นัดทุกระยะนะครับ แถมก็ ยิงค่อนข้างเร็วนะครับ ไม่ได้เร็ว แล้วก็ไม่ได้ช้า แต่จะ ค่อนข้างเร็วนั่นเองนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับสำหรับปืนนี้เนี่ยก็คือมันจะมีแรงดีดที่ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ แต่ถ้าเล่นไปเรื่อยๆก็อาจจะชินแล้วนั่นเองนะครับ โดยเราสามารถใส่ของแต่งปืนเพื่อที่จะทำให้มันเนี่ยเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โดยของแต่งปืนที่ผมจะแนะนำนั่นเองนะครับ ก็คือเป็น Deflect Sight นะครับ Barrel เนี่ยติดเป็น T-Brake หรือใส่ Muzzle Brake ก็ได้นะครับ ถ้ามี T-Brake ก็ใส่ T-Brake ไปนะครับ Under Barrel เนี่ยให้ติดเป็น Stub หรือ Folding นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ก็ผมเนี่ยผมก็จะใส่ Folding นะครับซะส่วนใหญ่ แต่ตอนนี้ผมมีแต่สามเหลี่ยมผมก็ใส่สามเหลี่ยมไปก่อนนะครับ Other นะครับก็ติดเป็น Green Laser นะครับ หรือจะติดเป็น เอ็กซ์ เท็น ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าใครมีก็ติด เอ็กซ์ เท็น ไปนะครับ แต่ถ้าใครงบน้อยก็ติด Green Laser ไปพลางๆก่อนนั่นเองนะครับ ส่วนกระสุนนะครับ กระสุนเนี่ยมีด้วยกันหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดสองสองสามนะครับ Hollow Point Armor Piercing นะครับ การใส่แม็กสำรองก็มีเช่นกันนะครับ ทำให้มี สี่สิบ นัด หรือ หกสิบ นัดนั่นเองนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูเป็น ตัวอย่างนะครับ คร่าวๆนั่นเองเฮ้ย นี่ นี่นะครับ เวลายิงคนก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ เอาไปยิงกำแพงให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวยังไม่ได้ลองยิงกำแพงเลย นะครับ แต่งประมาณนี้นะ เห็นไหมครับ แรงดีดมันจะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็คือดีดจากเม็ดแรกขึ้นไปเนี่ย มันจะออกเป็นวงกลมนะครับ จะสายข้างนิดนึงนะครับ ไม่ได้สายเยอะมาก เอ อ๋อแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือปืนนี้เนี่ย เปลี่ยนกระสุนที่ค่อนข้างที่จะเร็วมากๆเลยนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้กระสุนเราไม่มีด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยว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  เออเดี๋ยวเราให้ดูแอนิเมชันการเปลี่ยนกระสุนนะครับ นี่ประมาณนี้ ถ้าเรากระสุนหมดนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ เราสามารถดูได้ที่ Advanced Stat ได้นะครับ แต่ว่าผมเน้นดูในเกมมากกว่านะครับ เวลาที่เราเล่นนะ ถ้าเรายิงไม่โดนเนี่ยเราก็เปลี่ยนกระสุนก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นกระสุนเร็วมากนะครับ ถ้าใครชอบปืนที่ เปลี่ยนกระสุนเร็วๆเนี่ยก็น่าจะชอบปืนนี้นะครับ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้หนุ่ม จ้องจะเซ็ตหยอเราอย่างนั้นเหรอ เออ ยึด point เร็ว ทีมยึด point แน่ เฮ้ยบอย เบอร์โห ปืนนี้มันค่อนข้างที่จะแพ้ทางพวกปืนที่ยิงเร็วๆนะครับ เอาไปเล่นระยะกลางได้ค่อนข้างดีนะครับปืนนี้เนี่ย แล้วก็ระยะไกลก็ก็ดีอยู่นะครับ แต่อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับพวก ดี เอ็ม อาร์ อะไรเงี้ยหรือ sniper นะครับ เอ้า โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับการรีวิวปืน Type ยี่สิบ นะครับ ก็เป็นการรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับใครที่มองหาปืนที่ยิงแรงๆสี่นัด ทุกระยะเนี่ยก็ลองไปเล่นปืนนี้กันได้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ต้องรอติดตามชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ